สวัสดีวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราอยู่บ้านแล้วก็ทำสวนเหมือนเดิม วันนี้จะมาอัปเดตต้นบอนสีเล็กๆที่สวนนะฮะ ปกติเนี่ยสวนบอนสีวีชัยบล็อกจะขายต้นบอนสีทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะฮะ ยังไงฝากกดติดตามเพจที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะฮะ สัปดาห์หนึ่งก็ขายได้ไม่กี่ต้นนะฮะ เพราะว่าสวนบอนสียังมีขนาดเล็กอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยบอนสีที่สวนเนี่ยโตช้า เนื่องจากว่าช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยอากาศหนาวแล้วก็ร้อนหนาวร้อนคืออากาศมันเริ่มแปรปรวนทำให้บอนสีเนี่ยโตช้าแล้วก็ชะงักไปช่วงหนึ่งก็เลยขาดตอนขาดช่วงการขายบอนสีไปเลยเสียดายมากเลยนะฮะ ตอนนี้บอนสีก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว พอเข้าสู่หน้าร้อนช่วงเมษาพฤษภานี่ก็บอนสีก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวไปดูไปอัปเดตอ่ะไปดูว่าต้นบอนสีเล็กๆที่สวนวีชัยบล็อกเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะที่กำลังโตแล้วก็หลังสงกรานต์น่าจะได้แบ่งขายแบ่งโพสต์ขายกัน นี่ก็คือสวนบอนสีนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูในตู้ข้างในกัน นี่คือต้นบอนสีเล็กๆที่สวนวีชัยบล็อกนะฮะที่สวนผมเอง ตอนนี้ก็โตหน่อยหนึ่งละ แต่ยังไม่พอขายนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ย อ่ะต้นนี้นะครับต้นนี้มีชื่อว่าอสงไขยครับ อสงไขยสังเกตว่ามีแค่สองใบเอง มีแค่สองใบเองกำลังอีกใบหนึ่งขึ้นมานะ จริงๆก็ต้นสองใบเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรขายกันนะฮะ ควรจะมีสัก สามสี่ ใบขึ้นไป แต่ส่วนมากก็ <laughs> บางทีก็เห็นขายกันอยู่ ก็ไม่มีผิดมีถูกอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้วครับ ธาตุบางแก้วเข้มเลยนะ อันนี้ก็มีแค่ใบเดียวเอง แล้วก็มีธาตุบางแก้วต้นเล็ก อ่ะนี่สามใบแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่เขาเรียกยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวรออีกใบหนึ่งใหญ่ น่าจะเริ่มขายได้ อันนี้จะเป็นนำโชคครับ สีแดงๆ ใบกลมๆ เขาเรียกว่านำโชคนะฮะตัวนี้ นำโชค แล้วก็อันนี้เงินแสนนะฮะ เงินแสน เงินแสนก็เป็นอีกตัวที่ ผมว่าโอเคนะ เงินแสนอะเลี้ยงง่ายอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเงินแสน เห็นไหมฮะ พอหยิบขึ้นมาน้ำก็จะหกลงมาด้วย จริงๆแล้วบอนสีนะ ถ้าเราสังเกตว่าถ้าไม่มีชื่อนะ ด้วยสีเห็นไหมฮะ สีเหลืองแดงเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ คือถ้าเรียกแต่บอนสีอย่างเดียวอ่ะ อันนี้เงินแสนจะเป็นสีแดงชมพูหน่อย แล้วก็มีลวดลายสีเขียว อันนี้เหลืองเป็นมะกรเนี่ย มันก็จะเป็นเหลืองแดง ก็จะเป็นสีสันที่สวยงามดีผมว่า อีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยคือยอดมงกุฎครับ อันนี้ใบ เวลาขึ้นมาอาจจะโดนอะไรขูดหรือบาดหน่อย นะยอดมงกุฎต้นนี้ แต่ว่าก็ยังมีความด่างอยู่ สังเกตไหมครับ ยอดมงกุฎเนี่ยถ้าด่างก็จะแพง แต่ถ้าไม่ด่างก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่แพงเท่าไหร่ นะแต่ว่าดูเห็นไหมมีรอยด่างอยู่ สีเหลืองๆนี่ก็คือสองฝั่งชีนะครับ สองฝั่งชี ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า ใบยังเล็กอยู่นะฮะก็เริ่มสีชมพูหน่อยหนึ่ง สองฝั่งจีเดี๋ยวเราเลี้ยงไปเรื่อยเนี่ยเราหยิบขึ้นมาต้นหนึ่งเราจะรู้ต้นไม้ของเราว่าชื่ออะไรเองนะฮะไม่ต้องกลัวเราจะจำได้อัตโนมัติ <laughs> แปลกมากอันนี้คือพญามนนะฮะสีแดงๆเนี่ยพญามน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ อันนี้คือเมืองเกราะเกร็ดนะครับเมืองเกราะเกร็ดไม่ด่างนะครับอันนี้อันนี้คือไม่ด่าง ก็จะมีรอยรอยปื้นนิดนึงรอยด่างนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นธรรมดามาก รากล้นหรือยังเอ่ยยังไม่ล้นนะฮะ มีหลายตัวอยู่ที่ ที่จะขายได้หลังสงกรานต์นี้น่าจะได้ได้แบ่งขายกันนะครับอันนี้คือทั้งหมดเลยอีกตัวหนึ่งที่ขายไม่ได้เลยก็คืออ้อมกอดแห่งขุนเขานะจริงๆแล้วครบสามใบแล้วว่าจะขายแต่พอใบที่สี่โผล่ขึ้นมาเนี่ย สังเกตไหมมันจะเล็กลงแล้วก็แคะแกนเห็นไหมฮะอันนี้คือเราอันนี้คือขายไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าคนที่ซื้อไปเนี่ยมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆก็ต้องเราต้องเลี้ยงให้มันโตขึ้นก่อนหรือไม่ก็ดูใบนี้ว่าจะโตไหมถ้าไม่โตเนี่ยก็จะต้องตัดใบทิ้งหมดหรือว่าเคลียร์รากนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแคะแกนอย่างนี้อันนี้คืออ้อมกอดแห่งขุนเขานะฮะ อ้อมกอดแห่งขุนเขานี่แปลกมากเลยไม่ค่อยโตครับมันจะอยู่ประมาณนี้มี สองสาม ต้นก็ใบเล็กลงเล็กลงแต่ที่โตดีมากๆเลยนะฮะก็ต้องยอมรับก็คือยอดมงกุฎนี่แหละยอดมงกุฎ ก็จะเป็นเม็ดสีขาวสีชมพูหน่อยรอบๆใบแล้วก็มีด่างอันนี้คือด่างแล้วนะฮะยอดมงกุฎ อันนี้สองใบนะครับ ยอดมงกุฎที่สวนผมโตดีมากโตไวมาก ที่สวยมีเสน่ห์แล้วก็ขายดีที่สุดนะฮะ best seller นะฮะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเลยก็คือท่านบางแก้วนี่แหละ อันนี้คือท่านบางแก้วนะฮะอันนี้คือต้นที่แยกหน่อที่มีใบเดียวอันนี้ก็เริ่มมีใบที่สองโผล่ออกมาละเดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยก็จะมีใบที่สามที่สี่ไม้แยกหน่อจะค่อนข้างแข็งแรงนะฮะใครที่ซื้อจากสวนผมไปไม่ต้องกลัวว่าจะจะจะตายนะฮะเพราะไม้แยกหน่อเนี่ยจะแข็งแรงมาก อันนี้คือท่านบางแก้วครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ นำโชคครับนำโชคอันนี้ก็จะเป็นนำโชคที่แยกหน่อนำโชคก็จะเป็นสีชมพู ใบกลมสีชมพูนะฮะ ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนำโชคถ้าคู่กันกับธาตุบางแก้วนะเห็นไหมฮะ <laughs> คู่กันมากเลยถ้าเลี้ยงคู่กันจะมีความน่ารัก แต่แปลกมากนะครับบางต้นเนี่ยก็ ผ่าหัวออกมาใช่ไหมอย่างเช่นต้นนี้พรหมฤาษี มีสามต้นเลยมีสามหน่อเลยเห็นไหม เออ <laughs> ก็ถือว่าคุ้มอยู่ยังไม่ได้แยกนะฮะอันนี้หนึ่งสองสามครับ มันมีสามหน่อเลยอันนี้คือรากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็แตกหน่อละแตกหน่อจากที่เราผ่าชิ้นเล็กๆนั่นแหละนะฮะอันนี้คือพรหมฤาษีครับ สงกรานต์ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะฮะก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ขยายต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ให้มีขนาดเยอะขึ้นนะฮะขยายต้นต่างๆที่อยู่ในสวนเราจากต้นที่หนึ่งก็เป็นต้นที่สอง สาม สี่ ห้าจะได้เต็มไปหมดเลยพอเราชอบปลูกต้นไม้เนี่ยเวลามีต้นอะไรที่สวยๆเราก็อยากจะขยายแล้วก็เก็บไว้จะได้เยอะจะได้เยอะๆเลยนะฮะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับในช่วงฤดูร้อนนะฮะสวัสดีครับ